หลังจากที่ผมได้ต้อนรับสมาชิกใหม่เข้าบ้านครับ เจ้าหมาแดง Honda Dax st125 จากที่ได้ขี่ใช้งานประจำวันไปกลับที่ทำงาน 50 กิโลเป็นเวลา 2 อาทิตย์ พอจะรู้จักนิสัยใจคอและเห็นข้อดีข้อเสีย เลยจะขอรีวิว Honda dax125 ในมุมมองของคนที่ซื้อมาเพื่อใช้งานประจำวันแบบผม Honda Dax วางจำหน่ายครั้งแรกเมื่อปี 1969 ได้รับแรงบันดาลใจในการออกแบบมาจากหมาพันธุ์ดัชชุนหรือหมาไส้กรอก ส่งผลให้มันเป็นรถที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นที่สุดรุ่นหนึ่งของ Honda และรุ่นล่าสุด st125 น่าจะนับเป็นเจนที่ 6 ถ้านับเรียงลำดับมาจากรุ่นพี่ๆทั้งหมด จุดเด่นของรุ่นนี้คือเฟรมเหล็กปั๊มทรงทีโบนยังคงเอกลักษณ์เหมือน Dax รุ่นพี่ไว้ได้ค่อนข้างมาก ให้ความรู้สึกสัมผัสเวลาจับเวลาเคาะเนี่ย เหล็กทั้งชิ้นทั้งคันมันเหมือนรถคับในยุค 7060 เลยครับ สังเกตดูเลขตัวถังตอกลงบนเฟรม ชิ้นเดียวตลอดคันเหมือนรถสมัยก่อน เอกลักษณ์ต่อมา คือท่อไอเสียทรงท่อยก mini camber สวมทับด้วยแผ่นกันร้อนมาให้ 2 ชั้น ที่แผ่นกันร้อนชั้นนอกเนี่ยจะเป็นโลหะชุบโครเมียมแวววาว สวยงามและยังใช้งานได้จริง จุดเด่นที่สำคัญคือรุ่นนี้มีพักเท้าคนซ้อนมาให้จากโรงงาน พร้อมจดทะเบียน 2 ที่นั่งถูกต้องตามกฎหมาย เหตุผลนี้แหละครับ ที่ทำให้แม่บ้านอนุมัติให้ซื้อรุ่นนี้ เครื่องยนต์บล็อกใหม่เหมือนพี่น้องร่วมค่าย ลูกเล็กชักยาว ลูกสูบขนาด 50 มิล ระยะชัก 63.1 มิลลิเมตร มีกรองน้ำมันเครื่อง และเพิ่มระบบ piston oil jet ลดความร้อนลูกสูบ และเพิ่มการหล่อลื่น สเปคเครื่องของ Dax 125 จะเหมือนกับ CT 125 Gen 2 ครับ แต่จะต่างกันตรงที่ CT 125 มีสตาร์ทเท้า ความสูงจากพื้นถึงใต้ท้องรถ 180 มิลลิเมตร น้ำหนักรถ 106 กิโล กุญแจรถหน้าตาแบบนี้ครับ ดูดี แต่ไม่มีการขโมย จะมีเลขรหัสให้มาด้วย เจ้าหน้าที่แนะนำว่าให้ถ่ายรูปรหัสนี้เก็บไว้ครับ ถ้าเผื่อว่าดอกกุญแจหายหมดเนี่ย ให้นำรหัสนี้ไปแจ้งศูนย์เพื่อจะทำการปั๊มดอกกุญแจใหม่แต่เฟืองเก่า เพื่อจะสามารถไขกับตำแหน่งกุญแจอื่นของรถได้ไม่ต้องเปลี่ยนตัวเบ้ากุญแจ รูกุญแจเปิดเบาะจะอยู่ตรงกล่องรวมสายไฟด้านซ้าย เมื่อเปิดเบาะขึ้นมา ใต้เบาะมีพื้นที่เล็กน้อย ผมสามารถพับเสื้อกันฝนแบบเสื้อคลุมยาวตัวเดียวลงไปได้ และผ้าผืนเล็กๆเอาไว้เช็ดถังอีกหนึ่งผืน ถังน้ำมันความจุ 3.8 ลิตร ขั้วแดงๆนี้ไม่ใช่ขั้วแบต แต่เป็นปลั๊กเอาไว้ให้ช่างเสียบเช็ค ECU ถัดจากปลั๊ก ECU จะเป็นแบตเตอรี่วางแนวนอน มีฝาครอบพลาสติก ปิดเอาไว้เพื่อ safety และด้านบนแบตเตอรี่จะเป็นกล่องฟิวส์ และตรงกลางก็คือกรองอากาศ ด้วยตำแหน่งที่อยู่ใต้เบาะสูงเท่าท่อไอเสีย จึงคาดว่ารุ่นนี้น่าจะสามารถลุยน้ำลึกได้ดี เครื่องมือติดรถจะซุกอยู่ในซอกเหนือถังน้ำมันฝั่งท่อไอเสีย และเครื่องมือพื้นฐานที่แถมมากับเจ้า Honda Dax 125 ก็จะมี ไขควง2หัว บล็อกถอดหัวเทียน สายสลิงเอาไว้คล้องหมวกกันน็อก ซึ่งตำแหน่งหูเกี่ยวหมวกกันน็อกจะมีฝั่งเดียวอยู่ด้านซ้าย และสุดท้ายก็คือตัวหนีบฟิวส์ แต่นอกจากในถุงเครื่องมือแล้ว ที่ใต้เบาะก็ยังมีหกเหลี่ยมแถมมาให้อีกตัวหนึ่ง ใกล้ๆกันจะเป็นช่องเก็บคู่มือรถ ใต้เบาะถ้าไม่ใส่เสื้อกันฝน ก็สามารถเอามือถือใส่ลงไปได้ครับ พอแก้ขัดถ้าเผื่อต้องขี่ลุยฝน สเตอร์ติดรถขนาด 15-34 ข้อโซ่หนา 420 โช้คหลังมีความสูง 340 มิล ปรับ preload สปริงไม่ได้ แต่ว่าปรับเซตมาให้เพียงพอต่อการใช้งานขับขี่ซ้อน 2 คน ดิสเบรกหน้าขนาด 220 มิลมี ABS ข้อสังเกตคือจุดยึดจานเบรกจะมี 5 รู ต่างจาก CT 125 ที่มี 4 รู คาดว่าจานเบรกรุ่นนี้จะใช้ร่วมกับกลอม 125 รุ่น ABS ได้ และคาลิปเปอร์เบรกยี่ห้อนิชชิน บังโคลนหน้าที่หลายๆคนขัดใจ ตอนแรกผมคิดว่าเป็น part เดียวกับ Honda Grom แต่พอลองเทียบดูกับทุกรุ่นแล้วเนี่ย มันสามารถใส่สลับกันได้ แต่ว่าของ Dax จะมี detail ที่แตกต่างกันเล็กน้อย ช่วงจากขายึดตะเกียบหน้าถึงตัวบังโคลนเนี่ยมันจะเว้ามากกว่า และด้านหลังเนี่ยก็จะมีแผ่นต่อชายบังโคลนออกมาเพื่อกันดีด ซึ่งถ้าจะมีบังโคลนเป็น part แยกของตัวเองแบบนี้ ผมก็ได้แต่สงสัยว่าทำไมเขาไม่ออกแบบให้รูปทรงมันดูคลาสสิกเข้ากับตัวรถมากกว่านี้สักหน่อย ล้อแม็กขอบ 12 ลายเดียวกับกลอม 125 ให้หัวเติมลมแบบข้องอ 90 องศามาด้วย อันนี้ดีครับ สะดวก รัดมาด้วยยาง tubeless ขนาดยางหน้า 120 70 ขอบ 12 ยางหลัง 130 70 ขอบ 12 ซึ่งยางเดิมติดรถเนี่ยจะมีทั้ง IRC และ V Rubber คละกันไปในแต่ละล็อตพอให้ได้ลุ้น ถ้าใครโชคดีล็อตไหนได้ IRC ก็จะรู้สึกว่าคุ้มค่าและว่าสมรรถนะดีกว่า แต่ในส่วนรถผมเนี่ย V Rubber สิครับพี่น้อง ชุดไฟท้ายไฟหน้าไฟเลี้ยวคันนี้เป็น part เดียวกับ Honda Monkey เป็น Full LED ไฟหน้าเดิมๆองศามันจะสูงเกินไปครับ ไม่ค่อยเกาะถนน แนะนำให้ปรับตั้งที่น็อตเบอร์ 8 ใต้โคมไฟเนี่ยครับ สามารถปรับให้ไฟต่ำลงมาได้ เมื่อปรับต่ำสุดเนี่ยโฟกัสไฟหน้าจับถนนพอใช้ได้ครับ พอขี่ใช้งานในเมืองได้ เรือนไมล์ดิจิตอลทรงกลม pattern เดียวกับ Monkey ครับ มีซีลกระพริบตาเหมือนกันด้วย แสดงผลเพียงแค่ความเร็ว เกจน้ำมัน trip A trip B ไฟเกียร์ว่าง ไฟ engine ไฟเลี้ยว ไฟสูง และไฟ ABS ไม่มีนาฬิกา ไม่มีไฟเกียร์ว่าง แฮนด์ปีกนกทรงสูงขนาดพอดีมีความกว้าง 760 มิลลิเมตรครับ ซึ่งจะกว้างกว่า Honda Monkey นิดนึง และด้วยตำแหน่งเบาะที่สูงเนี่ย เวลาขึ้นคล่อมหลายคนก็จะบ่นว่ารู้สึกว่าแฮนด์มันจะต่ำๆไหมครับ ความสูงจากพื้นถึงเบาะ 775 มิลลิเมตร ดูเหมือนไม่สูงมาก แต่ด้วยทรงเบาะที่มันออกจากกว้างๆเนี่ย ตัวผมสูง 160 เวลาขึ้นคล่อมเนี่ย ขาวางได้ไม่เต็มเท้า ด้วยโช้คหัวกลับที่เซ็ตมาแบบนิ่มนวล ความกว้างแฮนด์ที่พอดีพอดี ถึงตัวรถจะเล็กเนี่ย แต่เวลาขี่ก็รู้สึกว่ามันมั่นคง แต่ควบคุมง่าย ให้แม่บ้านลองขี่ก็พึงพอใจครับ ควบคุมง่าย และรู้สึกว่ารุ่นนี้จะมีสาวๆซื้อมาขี่กันเยอะพอสมควร ในการขับขี่ใช้งานซ้อน2คน ระยะความกว้างของเบาะเนี่ยเพียงพอนะครับ ใช้งานได้จริง จริงๆก่อนซื้อผมก็ดูรีวิวจากหลายๆช่องมาแล้วครับ ที่เขาทำการรีวิวจุดขายของการซ้อน2รุ่นนี้ว่ามันใช้งานได้จริง แล้วก็การขึ้นลงก็ถือว่า สะดวกครับ แม้ว่ารถผมจะติดกล่องหลังแล้วก็แม่บ้านก็ยังขึ้นลงได้ง่ายเหมือนเดิม เส้นทางในการขับขี่ไปทำงานในชีวิตประจำวันของผม จะเป็นทางลัดซะ 2-3 จุดที่ต้องผ่านสะพานแคบๆ ซึ่งนี่เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ผมเลือกใช้ Honda Dax เพราะว่าต้องการความคล่องตัวของมัน มุมมองการเลือกใช้มอเตอร์ไซค์ส่วนตัวของผม ขอเลือกมอเตอร์ไซค์ที่คล่องตัว ช่วงล่างดี ประหยัด และยังสามารถขับขี่ในสภาวะน้ำท่วมน้ำขังได้ พ้นจากทางลัดก็จะเป็นทางตรงยาวเข้าเมือง ซึ่งด้วยกำลังของเจ้า Dax 125 เนี่ยในการใช้งานซ้อน 2 คนน้ำหนักรวม 130 กิโลของผมเนี่ย อัตราเร่งมันก็แค่เพียงพอครับ ไม่ได้หวือหวาอะไรมากมาย ในการจะเร่งแซงแต่ละครั้งก็ต้องอาศัยจังหวะพอสมควร แต่ด้วยรูปทรง feeling และสไตล์ของรถ ในการขับขี่มันทำให้ผมรู้สึกเพลิดเพลินใกล้เคียงกับการขี่รถเก่าจำพวก Super Cub หรือเวสป้า ซึ่งตรงจุดเนี้ยคงอธิบายออกมาเป็นตัวเลขหรือ Data ข้อมูลอะไรชัดเจนไม่ได้ ลองเปิด GPS เทียบกับหน้าไมล์ก็พบว่าความเร็วจะต่างกันประมาณ 5 ครับ อย่างเช่นถ้าหน้าไมล์ขึ้นสัก 80 81 เนี่ย GPS ก็จะวัดได้ประมาณสัก 74 75 การขับขี่ในยามรถติดๆเนี่ยสามารถทำได้ไม่ยากมากครับ ถ้าปรับตัวเข้ากับความกว้างแฮนด์ 760 มิลลิเมตรได้เนี่ย ถึงแม้ว่าจะกว้างกว่ามังกี้อยู่สักเล็กน้อย แต่ก็สามารถไปได้แบบเรื่อยๆ ถ้าเทียบกับรถผู้ใช้ naked หลายๆรุ่นเนี่ย ความกว้างแฮนด์ขึ้นไปถึง 800 มิลเลยครับ สัญลักษณ์เตือนน้ำมันหมดก็คือเกจน้ำมันขีดสุดท้ายจะกระพริบแบบนี้ครับ และเมื่อทำการเติมกลับเข้าไปจนเต็มถัง พบว่า ปริมาตรน้ำมันอยู่ที่ 3.7 ลิตร แสดงว่าเมื่อขีดสุดท้ายกระพริบ ในถังมีน้ำมันแค่100กว่าซีซี ถ้าปล่อยน้ำมันหมดจนไฟกระพริบไปบ่อยเนี่ยเกรงว่าปั๊มติ๊กจะเสียไวนะครับ จากน้ำมันเต็มถังเมื่อขี่ไปสัก 70 กิโล เกก็จะยุบไป 1 ขีด เกน้ำมันขีดต่อไปจะดับทุกๆ 30 กิโล และเมื่อขี่จนขีดสุดท้ายกระพริบ ระยะทางรวมได้ 225 กิโล เอามาหารน้ำมันที่เติมเข้าไป 3.7 ลิตร ก็จะได้อัตราสิ้นเปลืองอยู่ที่ 60 กิโลเมตรต่อลิตร ในการขับขี่ซ้อน 2 คนในเมือง การนำ Honda Dax ไปรถใช้งานประจำวัน อุปกรณ์ชิ้นแรกที่ผมติดก็คือ rack ท้ายครับ ผมเลือกซื้อ rack ตัวถูกสุดเลยราคา 900 กว่าบาท แต่ว่ารุ่นเนี้ยความยาว rack มันจะเกินไฟท้ายออกมาประมาณ 2 นิ้วกว่าๆทำให้ผมสามารถติดกล่องถอยหลังออกไปได้ประมาณนิ้วหนึ่ง แล้วคนนั่งเนี่ยหลังไม่ติดกล่อง ใช้กล่องใบเก่าจากเวฟขนาด 32 ลิตร น้ำหนักบรรทุกรวมประมาณ 5 กิโล ก็มีกระเป๋าของผมกับแม่บ้านคนละใบ จากการติดตั้งกล่องถอยหลังไปประมาณนิ้วหนึ่งแล้วก็มีน้ำหนักบรรทุก 5 กิโลเนี่ยการทรงตัวของรถก็ยังนิ่งดีอยู่ครับแฮนด์ไม่ส่าย หรือถ้าใครไม่ชอบติดกล่องหลัง ก็ยังมี rack และตะกร้าหน้าให้เลือกใช้ครับ ติตรงราคาสูงไม่หน่อย สิ่งที่ผมพอใจใน Dax 125 อย่างแรกคือการดีไซน์ท่อยก และการติดตั้งแผ่นกันร้อนมาให้ 2 ชั้นครับ ในคลิปนี้คือผมขี่มาถึงที่ทำงานระยะทาง 25 กิโลและยังติดเครื่องทิ้งไว้อยู่ ความร้อนมันนี่คือน้อยมากๆครับ สามารถจับมือเปล่าได้สบายๆในส่วนของปลายท่อ จะร้อนมากกว่าตรงคอท่อ เพราะจะมีกันร้อนแค่ชั้นเดียว แต่ก็ร้อนพอๆกับตัวเครื่องยนต์ครับ ซึ่งความเห็นส่วนตัวผมเนี่ยมองว่ามันเป็นท่อยกที่กันร้อนได้จริง ใช้งานได้ดี แล้วมันยังเป็นจุดเด่นหลักๆทำให้รถเนี่ยดูเต็มดูสวยขึ้น ข้อดีที่ 2 ก็คือมันเป็นรถที่แต่งได้หลายแนว ไม่ว่าจะเป็นทรงคลาสสิก โหลดเตี้ยทรงยุ่น จัดทรงเป็น chopper mini หรือจะใส่ล้อ 14 เป็น Mighty Dax หรือจะใส่โม่งเป็นทรงโบโซ่ก็ยังพอไหว ข้อดีที่ 3 คือดอกเบี้ยของรถ cubhouse ทุกรุ่น มันถูกกว่ารถตลาดครับ ราคาอาจจะตั้งมาสูงแต่ผ่อนแล้วดอกเบี้ยถูกกว่าแน่นอน แล้วส่วนที่ผมไม่ถูกใจในเจ้า Dax 125 ล่ะ อย่างแรกคือเบ้ากุญแจสตาร์ทที่หน้าตาเหมือนกับรถ Honda Nova ยุค 90 เป็นรูเสียบโล่งๆ ไม่มีแผ่นชัตเตอร์กันขโมยกันฝุ่นกันน้ำอะไรมาให้ และไม่สามารถบิดแฮนด์ไปทางขวาสุดแล้วล็อกคอได้ ต้องบิดมาทางซ้ายแล้วล็อก แล้วก็บิดสุดก็ไม่สามารถล็อกได้นะครับ ต้องทำการคืนแฮนด์มาประมาณนิ้วกว่าๆถึงจะบิดล็อกได้ เวลารถจอดอยู่จะไขออกไปก็เหมือนกัน ถ้าแฮนด์อยู่ตำแหน่งซ้ายสุดเราก็จะปลดล็อกไม่ได้ ไขไม่ออก ต้องทำการคืนแฮนด์มาทางขวาประมาณนิ้วกว่าๆถึงจะสามารถบิดคลายปลดล็อกคอได้ ซึ่งผมว่ามันยุ่งยากไปหน่อยนึง เทียบกับเวฟคาบูอายุ 13 ปีครับ หักแฮนด์ซ้ายสุดบิดแกลกเดียวล็อกคอได้ เวลาจะไปต่อแฮนด์หักซ้ายสุด บิดแกลกเดียวปลดล็อกได้ ไม่ต้องขยับคอช่วย จุดที่ไม่ชอบต่อมาคือพักเท้าคนซ้อน พักเท้าฝั่งขวามันจะยื่นออกมามากกว่า เพื่อจะให้หลบท่อ ส่วนฝั่งซ้ายจะอยู่ตำแหน่งเดิมทำให้คนซ้อนเนี่ยขากางไม่เท่ากัน แต่ถามแม่บ้านแล้วคนซ้อนไม่ซีเรียส จุดนี้ก็ผ่านได้ครับ จุดที่ 3 คือประกับสวิตช์สตาร์ทครับ มันโล่งไปครับ มีแค่สวิตช์สตาร์ท ในขณะที่ CT และ Monkey เนี่ยเขาจะมีปุ่ม off run มาให้ด้วย ส่วนสวิตช์ไฟด้านซ้ายก็จะมีปุ่มหน้าตาเหมือนกับพี่น้องครับ เลยสงสัยว่าทำไมสวิตช์ไฟด้านขวาเขาไม่ให้ off run มาด้วย ไม่ชอบจุดที่ 4 คือขาเกียร์ที่มันทำออกมายาวกว่าพวกเวฟครับ แล้วเวลาเราจะถอนเกียร์เนี่ยต้องยกส้นเท้าไปกดครับ ซึ่งถ้าเป็นเวฟที่สั้นกว่าเนี่ยเวลากดเกียร์คืนเกียร์มันจะง่ายกว่า ไม่ชอบจุดที่ 5 คือตำแหน่งพักเท้าคนซ้อนมันสูงไปนิดนึงทำให้คนนั่งเนี่ยขางอ แม่บ้านผมสูง 158 ก็ไม่ได้สูงเลยมาก นั่งนานๆก็บ่นว่าเมื่อยขาครับ ไม่ชอบจุดที่ 6 คือในซุ้มล้อหลังเนี่ยมันไม่มีพลาสติกบุกันดีดกันโคลนอะไรมาให้เลย มีแค่ตัวเฟรมแล้วก็บังโคลนสั้นๆ เวลาขี่ลุยฝนทางเปียกๆเนี่ยมันก็ดีดเลอะเลอะขึ้นมายันหัวเลยครับ ซึ่งข้อตำหนิเหล่านี้ผมได้พบเจอหลังจากใช้งานจริงไปแล้วสักระยะหนึ่ง ผมจะไม่นับรวมกับข้อด้อยที่ได้ผ่านหูผ่านตาจากช่องรีวิวอื่นๆก่อนหน้านี้นะครับ อาทิเช่น ไม่มีไฟบอกเกียร์ ไม่มีขาตั้งคู่ รถไม่แรง แต่ราคาแพงพอๆกับรถใหญ่ เพราะก่อนจะซื้อรถ ผมก็ได้ศึกษาข้อมูลก็จากรีวิวช่องต่างๆเหล่านี้แหละครับ และได้ทำใจยอมรับในข้อเสียต่างๆพวกนี้มาบ้างแล้ว และถ้ามารวมกับข้อเสียที่ผมมาเจอเองหลังการใช้งานอีก ถามว่าถ้าย้อนกลับไปสัก3 เดือนที่แล้วจะยังซื้ออยู่ไหม คำตอบยังไงก็ยังซื้อครับ ซื้อเพราะความพึงพอใจ อาจจะดูไร้สาระ แต่ว่าความพึงพอใจนี่แหละทำให้เวสป้าเก่าๆอยู่กับผมได้ถึง 20 ปี เจ้าเวฟคันเก่าก็อยู่มา 13 ปี แล้วผมก็มั่นใจว่าเจ้า Dax หมาแดงคันนี้แหละ จะอยู่กับผมเกิน 10 ปีแน่นอน สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณทุกๆการรับชมทุกๆคอมเมนต์นะครับ และถ้าเพื่อนๆชื่นชอบเรื่องราวในแบบของผม วานช่วยกันกด Subscribe กดกระดิ่งถูกใจช่อง หนุ่ยหนีเมือง สวัสดีครับ